สวัสดีครับพี่น้องพ้อกันคือเก่าครับกับช่องอ้ายธนินครับผม มื้อนี้อ้ายธนินสิพาพี่น้อง ไปกินปลาครับผมเตรียมของแล้วครับ นี่ครับเตรียมของแล้ว เต็มหล่อเลยครับผมเต็มรถทุกเลย นี่ครับ อุปกรณ์พร้อมครับผม มื้อนี้สิพาพี่น้อง ลงไปกินปลาหนองเลิงครับผม เดี๋ยวไปเบิ่งกันครับ
ไปแล้วครับไปแล้ว
แจ๋ว มาถึงแล้วครับ อันนี้เป็น บ้านสวนครับผม
ว้าวแม่เราไปซื้อเราบ่
บ้านสวนบ้านริมทงครับผม อุปกรณ์ทำมาหากินครับ
แล้วผมแกเดี๋ยวพอดีเดี๋ยวเลยดัง
ฮะ เนี่ย นี่ครับทีมงานของเราเอาสร้างโลน นี่ครับสร้างโลนครับผม เชฟเสกครับผม อันนี้ลูกพี่เละครับผม สร้างนุครับกับนี่แหละครับ ตัวตั้งตัวตีของเรา
โอ้ยอย่าบอกไปอยู่แล้ววายสาว
กินสปายย่ำไหนสีเมาเนาะ
ไปเพิ่นนะครับใจไปไล่สดเด้อ
สร้างออนกำลังปฏิบัติการครับพี่น้องเพิ่นตัดไม้เพิ่นสิไปค้ำดาง เอาแนวอยู่ได้เพิ่นเนี่ย แก้ดังแก้ดังว่าซั่นเพิ่นว่าอาจารย์พรเพิ่นพาว่าแก้ดัง คนไทยเฮาสิเอิ้นลากอวนว่าซั่น แต่ที่นี่นคดอาจารย์พรบอกว่าอะไรนะอาจารย์พรแก้ดัง
เจดัง
โดยตรงอาจารย์
โดยตรง บ้านผมก็โดยตรง
มาเป็นมือกลองให้อ้ายธนินเพิ่นครับมื้อนี้อ้ายธนินเพิ่น อ้ายธนินเพิ่นลงหนองมื้อนี้ผมก็เลยมาเดี๋ยวถือกล้องให้เพิ่นครับผมอ้ายธนิน พี่น้องทีมงานเท่าคือกันเหรอครับผม สร้างแอร์ในตำนานนะครับนั่นครับผมสร้างนูสร้างนู บักเดิกบักเดิกเขาเดินบ้านเฮาบ้านเฮาสิเอิ้นบักเดิกว่าซั่น
เชฟเออยู่นอกกับนี่นะ ยังหนอกว่าหมองสีลากอยู่
เอาลงใส่นี่นี่บ่
เออไม่มีใหม่บ่ทักมาโลด
บ่มีบ่มี
บ่มีทักเลย
ว่างตำแหน่งว่างมาปักหุกกันเหรอครับพี่น้องตอนเนี้ยซักลักซักลัก
โอ้สวมหัวเย็นมือ
น้ำบ่เลิกหรอครับพี่น้องน้ำบ่เลิกได้เนี่ย
ประมาณ
ทำส่ง
2 เมตรครึ่งครับ
คือเสื้อ ยังน้ำมึงให้มันให้พี่น้องเพิ่นบ้างนะครับ ก้มเอาบ่หรือยังไหนก่อนนั่นบอกพี่น้องเพิ่นเนี่ยก้มเอาบ่หรือยังไหนนั่งลงเอาบ่หรือยังไหน
โอ้ยอีพ่ออีแม่
น้ำคักๆนี่บ่
คือบ่บอก
เอ้ย
เอาไว้ใส่นี่เอาไว้ใส่นี่
สร้างอ่อนเพิ่นซัดไม่ตัดแล้วลงมา
พี่น้องชิดซ้ายด้วยนะครับ
เอาลอยในยอบ่
ยางชิดซ้ายนะเด้อยางชิดซ้ายนะครับระวังรถ
เสียบลงไว้แน่นๆโลด
หอนย่อแล้ว
เออ
จะมาอยู่จะมาอยู่
ดึงไปไอ้
หอนย่อแล้วบ่หอนย่อหรอ
นี่ไล่ไล่ไล่มาไล่ตีนทั้งพี่ไป
ดึงเข้าไป
ไล่ไล่มาเรื่อยๆไปดึงเข้าไปดึงเข้าไป
มาชนหลัก
โอ้ยพี่น้องบรรยากาศบ้านเฮา
เย็น
นอน
อย่าทิ้งมาหลายหรอก
เอ้ย ได้แล้วนี่ตัวหนึงนี่
ปลาทูน่าบ่ครับหรือปลาหยังเนาะครับ
ปลาสูตรปลาสูตร
ปลาสูตรมันสูตรไหนล่ะครับใจทนินสูตรหยังล่ะเนี่ย สูตรไหน
คือบ่ทันคือบ่ทัน
16 16 8
โอ้สูตรบ่คือบ่ท่านสูตรคือบ่ท่านว่าซั่น
สูตรใด
สูตรไหนสูตรไหนเนี่ย ดึงข่าวให้มันตึงว่าซั่นอาจารย์พรว่าบอกสั่งงานมา
ข่าวคืออะไรข่าว
ดึงเชือกให้ตึงว่าซั่น
ข่าวคืออะไรข่าวเนี่ย
เพิ่นนี่เพิ่นบ่จักนี่เสือขาวๆนี่มันไผเหรอครับพี่น้อง ข่าวคืออะไรวะซั่น ข่าวคืออะไรวะซั่นข่าวก็จะเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นแล้วก็จะมี นักข่าวรายงานนี่คือข่าวเกิดข่าววะซั่น ดึงข่าววะซั่นว้ายมันบ่แม่น
พูดปลาลายเฮ้ย เดี๋ยวมันของไม่ได้นี่
แม่นอยู่ของใหม่อยู่
มันคล่อง
บ้านเขามีของพลาสติกอยู่บ่
ตีนมันด้วย
มีดังอะไรเด้อซื้อเฮา
เด็กๆมา
อ้าว
ดัง
สมาชิกเข้าเพิ่มขึ้นอีกครับผม ปลาเซเซกากามาเด้ครับพี่น้อง เพิ่นหัวกามาหอดเด้ครับ บรรยากาศบ้านเฮาครับเนี่ยทั้งนี้สร้างวันพนักการได้แล้วครับจับปลามือเปล่าเพิ่นว่า แต่เพิ่นบอกว่าบ่ให้จับปลาสองมือเลยครับสร้างวันเพิ่นจับปลาสองมือเลยครับพี่น้อง ที่เด็ดนะครับนี่ครับผม หากินกับม่านมันเพิ่นเนี่ย ทั้งสิแล้วคนถ้าเมียย่านแล้วมันสิหากินหมานโหลดตัวครับ จังสิได้ครับ บรรยากาศบ้านเฮาพี่น้องเอ้ย นกกระย่างขาว บรรยากาศ แผนกคนดังนะครับเนี่ยคนดังมาแล้วครับคนดัง คนดังมาแล้ว บ่ดังพวกนี้หนาวว่าซั่นถามบ่ดังพวกอยู่ในน้ำนี่หนาวคนว่าถ้าคนนี่บ่มาคนว่าคนดังครับพี่น้อง เนี่ยคนดังของแท้โดยตรง คนดัง คาดว่ามื้อนี้สิเป็นจังไดครับผลประกอบการครับอาจารย์พรมื้อนี้ ตึมบ่มื้อนี้ครับอาจารย์
เต็มสูบ
เต็มสูบอาจารย์พรเฮาก็บอกแล้วครับพี่น้องอาจารย์พรว่าเต็มสูบเต็มระบบแท้มื้อนี้ว่าซั่น ทางนี้เฮาคนดังเฮาเพิ่นทำการแล้วนะครับพี่น้องนี่แหละครับคนดังเบิ่งเอาเด้อพี่น้อง แต่ยักสิติดบ่ติดบ่จักเพิ่นมา
ออกตัวเด้อติดศูนย์วิชาลูกเสือ
<laughs> มอพอมอพอ มอพอรู้วิชาลูกเสือเพิ่นว่า ออกตัวเลยว่าซั่นเพิ่นว่า
ออกตัวติดวิชาลูกเสือติดศูนย์วิชาลูกเสือ
คุณหลอดย้ำมาอีกให้ภาษาดำเลยเด็กได้ย้ำมา บัดนี้สิทำการเพิ่นสิทำการไอ้นี่เด้อพี่น้องเพิ่นเอาไม้ขนไม้ขึ้นขนไม้ขึ้นแล้วบัดนี้เพิ่นสิทำการบ้านเดี๋ยว
เอาหนึ่ง
เอาสิเปิดพี่เนี่ย
เดี๋ยว
อ้าวสร้างแอวเฮ็ดก่อนหมู่เลยครับพี่น้อง เอา โอ้ นี่แหละครับบรรยากาศบ้านเฮาพี่น้อง ไอ้ท่านนี่เฮาเพิ่น
ล้าวเลยล้าวเลย
ตุ่มเลยว่าซั่นสร้างแอวเฮาว่าตุ่มตุ่มตุ่มเพิ่นว่า สร้างวันไปไหนมาครับทั้งหมดครับผม
พอเกิดได้กินไงเขาจอมเลยนี่
มันหลายบ่ครับ หรืองาใหม่เหรอ
เรียกว่าบ่
มึงไอ้ท่านนี่เจ้าขึ้นเบิ่งก่อนหมู่นี่
ไอ้ท่านนี่เอาขึ้นมาแล้วพี่น้อง เอาจุ่มขี้ตมออกนะครับพี่น้องจุ่มขี้ตมออกให้พี่น้องเข้าได้บ้างแล้วนะครับนี่แหละครับพี่น้องบ้านเฮา
ม่วนปล่อยก็มี
โอ้ย
ยังมันคือนอนอีกเรียกอยู่นี่
เนี่ยมันออกจากอันนี้ที่นี่ไปเหรอ
มวยเฮ็ดจังได๋
เอาเลย
ใช่ไหมใช่ไหม
เนี่ยโอ้ เต้นขึ้นมานี่ไอ้ท่านี่เฮาเหียโป๊กโป๊กเอาโหลดพี่น้องเอาเหียโป๊กเอาโหลด
พ่นพ่นมันก็พ่นมันก็พ่นพ่น
โอ้ พี่น้องเอาทั้งคุณเขาเอาขึ้นอีกแล้วครับพี่น้องแน่นโอ้ ตัวนี้ ปลาเนียนเป็นโล่ตัวเป็นโล่ครับพี่น้องบรรยากาศบ้านเฮา นี่แหละครับ คนหากินหมานเพิ่นว่านี่แหละครับ เอาตัวเดียวเลยว่าซั่น เอาตัวเดียวเลยพี่น้อง
ใส่แล้วก็ตั้งมือผู้มา
เอาไปทั้งหมดพูนอยู่ทั้งหมดครับ เอาครับวันนี้ว่าถึงคิวสร้างออนเฮาขึ้น เต็มแหคือกันครับพี่น้องสร้างออนเฮาเอาขึ้นมาแล้ว เต็มแหกันครับบาทนี้ก็ได้พี่น้อง โอ้ย พาน้ำขึ้นไปเบิ่งเพิ่นจะเอาไปปลดได้บัดนี้พี่น้อง มีหลักปลดหลักหยังเฮ็ดให้ไปครบเลยพี่น้อง เนี่ย บรรยากาศบ้านเฮาพี่น้องเอ้ย มาใหม่ๆนี่ โอ้ยก้อยแซ่บเด้อพี่น้องก้อยเนื้อหวานโลดพี่น้อง ก้อยปลาก้อยปลาขาวก้อยปลาอีไทย นี่ปลาอีไทยพี่น้องโตงามๆปลาสูตรปลาอีไทย ปลาขะแยงปลาเสื่อม สารพัดปลาพี่น้องบ้านเฮา
ดูบ่ พอดีก็มัน
ทางนี้ก็ยังปลดบ่แล้วเด้อพี่น้องเต็มแหว่าซั่นปลดยังบ่แล้วโอ้ โห
ไป
เบิ่งพี่น้องเบิ่ง เนี่ย ปลานิล นี่ปลาอีไทยแม่บักเบกเอกเลยพี่น้อง เบิ่งซะแล้ว ถือทายไปถือตีนก็อย่าว่าบ่สุภาพเด้อพี่น้อง เต็มแหพี่น้องโอ้ หว่านบาทเดียวปลดยังบ่แล้วอยู่พี่น้องหว่านบ่พอนาทีปลดอยู่สิเป็นเครื่องชั่วโมงว่าซั่นเพิ่นว่า นี่แหละครับบรรยากาศบ้านเฮาพี่น้อง
ปิ้งบ่เสื่อม
ปิ้งปลาทาเกลือซื่อๆ อ้ายธนินเพิ่นขึ้นมาอีกแล้วครับผมพี่น้อง ล่างขี้ตมออกนะครับมันบ่เห็นปลาถือเต็มแหขี้ตมโอ้ยปลามีอยู่พี่น้อง น่านี่อ้ายธนินครับอ้ายธนิน
ระดับใดครับระดับใด
พี่น้องทางไกลทางไกลถือใจก็กดไลค์กดแชร์ให้ซอยกันเด้อพี่น้องครับผม
ขอบคุณหลายๆครับ
จับเอามือซื่อๆจับเอามือเปล่าเลยครับแม่น
ปลาตาบอดครับ
เอ้าตาบอดอีหลีบ่ครับ
ตาบอดอีหลี
โอ้ยแม่นอีหลีนะครับปลาตาบอดว่าซั่นเพิ่นว่าโอ้ยจับมือเปล่าเลย คนดัง
ซ้ายพร้อมนะ
คนดังเขานี่ครับนี่ครับจังมันยังเฮ็ดถูกต้องจับปลาเพิ่นบ่จับสองมือนะครับจับปลามือเดียวเลยเนี่ยเพิ่นบ่จับปลาสองมือได้เพิ่นเนี่ย
อย่าอวยมาทางนี้มันสองมือ
จานพรเฮาเอาปลามาล้างออกแล้วพี่น้อง นี่ ว่านแหเพิ่นไปบ่นี่บาดบ่เนี่ย ล้างออก เอาไปใส่ถังโฟมไปแช่เย็นไว้เลยแม่นบ่ครับเนี่ย ใช่ครับมันจังสดเพิ่นว่าใส่ถังโฟม อัดน้ำแข็งเลยนะครับพี่น้อง นี่พี่น้อง ปลาเสื่อม โอ้ย นี่พี่น้องเอ้ย คัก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 พี่น้อง
รถแล้วนี่น้อง
เอ้ย เลย เพิ่นงุ่มด้วยพี่น้องอันนี้ไอ้ท่านี่งุ่มมันนี่เพิ่นว่าเป็นการดำน้ำจับปลาเพิ่นว่า บ่ได้ว่านห้าวว่าซั่นว่านงุ่มว่านงุ่มเพิ่นว่า ตั๋วกันมุดน้ำบ่จักนี่ว่าซั่นหมอนึกว่า
เดี๋ยวคือบ่
ใส่กันปูดๆเลยทั้งผลมาเนี่ย หาเบิ่งพี่น้อง มาลุ้นกัน มาลุ้นกันกับอ้ายธนินเฮา เออ ตุ่มขึ้นมาเลยพี่น้อง
อุ้ย ปลาเสื่อม
เออ การตุ่มขึ้นมาเลยพี่น้อง เต็มอ้ายธนินเฮา
เป็นจังได๋ครับ เป็นจังได๋
เออ ยกขึ้นสองเลยพี่น้อง เออ พี่ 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 เอาลงพี่ พี่ คือว่ารักพี่ เพิ่นแล้วเราว่ารักเนี่ย เออ
โอ้ย อีแม่เลย
เออ
กินเอา
ปลาดุกเฮ็ดเอาอีก
เนี่ย
ถ้าปลาขะแยง
เอาแม่ครับ ไปแล้วครับปลาดุก
ดอกบักห่านี่ ตก
อันนี้ไม่คอด เห็นอยู่บ่ ไม่เห็นอยู่บ่ ไม่คอดอยู่ไกลมือ
เออ
อีมันโหลด มันคือดื้อแท้
ปลาเสื่อมหลายครับ แต่ปลาเสื่อม เอาเสื่อม มันตัวใหญ่คือสิคักเนาะ
ปิ้งเนาะเฮาเนาะ ปลาเสื่อม พี่น้องเอ้ย โอ้ย
เทิงปลาค่อเทิงปลาดุกครับผม
เออ
เฮ็ดเอาเด้อ เอา
งามๆ ก็
แหไผนี่ แหพ่อใหญ่ แหอีพ่อบ่
เอาแหห่าง แหห่าง
แหข่อย แหข่อย
ปลาเสนี่ เออ ไปเฮ็ดแหห่างลงไปเบิ่งแนวว่าซั่น เออ แหเพิ่นอยากอาบน้ำ แหของอีพ่อว่าซั่น สุดบ่ล่ะครับ
ลอยๆ ให้เธอ
ลอยๆ ปลาหน่อย ปลายังต้องรวยๆ ดิ
ลอยๆ มึงเห็นตัวหน่อย เออ หน่อยก็ดีครับ แค่นี้นะ จะมาหาเลย โอ้ย หามเลย พ่อจะพูดอีก
พันแหขึ้นมาแล้วครับพี่น้อง เออ พันแหขึ้นมาแล้ว นั่น เออ
อันนี้นะ มันจะว่าปลา
โอ้ย
โอ้ย แหตัวนี้ถืกคนธรรมดาเด้
น้ำแรกบานแรกเขาเฮ็ดเอาเหรออีพ่อ เออ เขาเฮ็ดเอาแล้ว เอ้ย พี่น้อง
บ้านคำเกิงเลยพี่น้องเอ้ย
เพิ่นบ่เคยจับของใหญ่ว่าซั่น เออ ช่างอ่อนเพิ่นบ่เคยจับของใหญ่เพิ่นว่า เออ ใหญ่ของเพิ่นหลาย หลายบ่ครับช่าง
ปลาค่ออยู่ตัวนี้ โอ้ ปลาค่อ ปลาค่อ
เออ
ตาดี
เออ โอ้ย
โอ้ย แหหัวข่อยหมาอยู่แล้ว
เบิ่งแน่พี่น้อง เออ เอาแทกใส่กันเบิ่งแน่ เอาแทกใส่กันเบิ่งแน่ แขนเนี่ย แขนเนี่ย เอาแทก โอ้ย โอ้ย พี่น้อง บ้านเฮาก็ส่ำนี่ล่ะ เออ พอปานนี้ล่ะว่าซั่น
ส่ำจังซี่ ถืกเบ็ดบางงบปีนี่ สิจับทนบ่
เอาใส่ถือของขลังไปแล้วพี่น้อง ครับผม หลังจากที่หาปลาอยู่หนองเฮามาแล้ว เฮ็ดอยากเฮ็ดกินเด้อพี่น้องมาเนี่ย แบบบ้านๆ เฮาคือเก่า
สองนิ้วแน่ ขอสองนิ้วแน่นิกกี้
แต่ยังว่าสุดยอด
เออ วิ่งเขาเรียกว่า
ย่างปลากัน ย่างไปครับ ผิงไฟก็มีครับผม ห้างลุมนี่ห้างลุมนี่
เอาข้างเดียวข้างหนึงเลยบ่ต้องเอาบ่ได้เอาเฮาบ่ได้เอาสมเฮาสีสันซื่อ
นั่นละ
พอแล้วพอแล้วของสูงของสูงของสูงพอแล้ว
นี่ครับต้มปลาคอใหญ่ได้พี่น้องเด้
ผู้สายยัง โอ้หนังมันรถ
ส้มปลาครับนี่ส้มปลาครับ
โอ้หนังมันรถ
เก็บย่างดีเลยครับผม นั่นครับ เอ้ยสุด
ใช่เนี่ยได้ยืนกินข้าวผ่านเหนียวแซ่บ
อุ่นเด้ครับ ยอดครับผม นี่นะครับ
เอากล่องแน่ ส่องได้ดิส่องได้ดิ
ช่องอ้ายธนินครับผม อ้ายธนิน channel เด้ครับ แม่นครับแม่นแม่นครับอ้ายธนินหากินหมาน
มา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  พวกกันล่องกับเนี่ยเดียวก็กิน
ครับมื้อนี้จังได๋ก็ขออนุญาตทุกผู้ทุกคนที่อยู่ใน วิดีโอนี้เด้อครับผม ตามกฎหมาย PDPA เนาะ
มาครับกินข้าวครับ
ครับผมมากินข้าวครับผมกับท่านนายกนี่ครับผมกินข้าวกับต้มปลาก้อยปลาปิ้งปลาครับ เมนูปลาครับ
คนไปคนพักสุขคนอยากยังเช่นพวกนายกกัน
การจำปูดองครับผม
แต่ประเทศพันนายกจังมาป่ะท่าน
โอ้ยสุดยอด
ถ่ายมือจำแล้วก็ถ่ายหน้าพร้อมแล้วก็บอกพร้อมว่าเป็นไผ
ท่านนายกอบต.เตยครับผม
เพิ่น มาพบปะพี่น้องประชาชนบ้านเฮานี่แหละครับ
แต่บ่ฮู้ไปเลยเว้ย
มีหน่อยกินหน่อยมีหลายก็กินหลายครับ
มันหลายโพดพริกเดี๋ยวมึงพริกที่ไหน
พี่น้องบ้านเฮา
ถ้าเกี่ยว
นี่เบิ่งครับเบิ่งขนาดเบิ่ง
หากินหน่อยมันเผ็ด
นี่ ท่านร่องเพิ่นก็แก้เสือลงน้ำหมูได้นี่ครับโอ้ใส่หดเสือเลยเพิ่นว่า
ห่อนมันห่อนมันห่อน
เนี่ยมันแสบ
นี่ครับเนี่ยมันแสบครับ
ห้ามดราม่าเด้อห้ามดราม่า
บ่มีดราม่าครับบ่มีดราม่าครับผม
นี่นะครับถอดเสื้อให้อีกยากเยอะ
เดี๋ยวให้
ทีมกันก็เริ่ม ซียูกันแน่เลยเนี่ยเพิ่นว่าเนี่ย
บ่อยู่เลยเขายังสิพูดไปทางหน้านี่มาจักไปคน
ไปเก็บเห็ดตัวไปเก็บเห็ดดิ
จังซี่ล่ะพี่น้องอย่ามากินเลือกจากเลือกกินเนี่ยมันอิ่มมันอิ่มมันพักกันอิ่ม แซ่บบ่อยู่บ่แซ่บบ่
ว้าย
สุดยอดบ่อยู่บ่
เขาก็2 อาทิตย์บ่แซ่บปานมื้อนี้
สองนิ้วนะครับสองนิ้วเนี่ย
ทั้งพี่เพิ่น ทั้งพี่เพิ่นไปปันพูดแล้วนะพี่น้อง ปันพูดปันพูดนั่นเนี่ย ปันพูดเพิ่นว่า ปันพูด เลือกปลาขย่างออกบ่ครับอาจารย์
โอ้ยตัวใดมันงามเสียวตัว
นี่แหละครับพี่น้องความม่วนซื่นของบ้านเฮาครับผม อ้ายธนินมื้อนี้พามากินปลาครับผมความสนุกม่วนซื่นครับ คุณครับ กลุ่มแม่บ้านเพิ่นก็นั่งอยู่พุ่นล่ะครับผม นี่ครับ สุดยอดครับจังได๋อ้ายธนินกับฝากพี่น้องสู่ผู้สู่คนครับที่ได้เบิ่งคลิปนี้ก็กดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับผม เป็นกำลังใจให้อ้ายธนินเฮ็ดคลิปต่อไปเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณหลายๆครับผมขอบคุณครับ